สมัครใจลาออกไม่เท่ากับเลิกจ้างนะคะ จากประสบการณ์ที่เป็น เอช อาร์ และมีการทำโครงการสมัครใจลาออก สาม ครั้ง พนักงานไปยื่นรับเงินทดแทนว่างงาน ประกันสังคมไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างนะคะ จ่ายเทียบเท่ากรณีลาออกเท่านั้นขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้พลอยมีการสื่อสารไปเนาะว่ากรณีที่เข้าโครงการสมัครใจลาออก ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนว่างงานในอัตราเดียวกันกับกรณีถูกเลิกจ้าง ซึ่งเป็นอัตราเงินที่มากกว่ากรณีลาออกเนาะ คลิปนี้พลอยจะมาสรุปข้อเท็จจริงให้ฟัง แหล่งอ้างอิงพลอยเอามาจากไหนและจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายที่ถูกต้องด้วย อันแรกก่อนเลยต้องบอกว่าเรื่องของโครงการสมัครใจลาออกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งช่วงนั้นหลายองค์กรประสบกับอุทกภัย โครงการสมัครใจลาออกก็เลยเกิดขึ้น สำนักงานประกันสังคมก็ได้ส่งหนังสือเพื่อขอหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะ จากคำถามที่ว่ากรณีเข้าโครงการสมัครใจลาออก ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนว่างงานในอัตราเท่ากับถูกเลิกจ้าง หรือว่าลาออกเพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมได้ปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน และเพื่อความชัดเจนในการตีความสมกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย คำตอบที่ได้จากข้อหารือนี้ก็คือ ลูกจ้างที่เข้าโครงการสมัครใจลาออก ควรได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานในอัตราเดียวกันกับถูกเลิกจ้าง นั่นก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างโดยคำนวณจากฐานสูงสุดไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อปีปฏิทิน เนื่องจากว่าอะไรคะ พรบประกันสังคม มีเจตนารมณ์ในการสร้างหลักประกัน และเป็นการสงเคราะห์ลูกจ้าง และนายจ้างเองจากการที่มีโครงการสมัครใจลาออก ก็มีจุดประสงค์เพื่อลดคนทำงาน แล้วลูกจ้างเองจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้รับสิทธิ์นี้ นั่นคือหนึ่งเลย นายจ้างมีหน้าที่ในการแจ้งกับประกันสังคมนะคะ ว่าเป็นกรณีที่ลูกจ้างถูกเลิกจ้างด้วยการเข้าโครงการสมัครใจลาออก และลูกจ้างเองก็มีหน้าที่ขึ้นทะเบียนว่างงาน และแจ้งว่าถูกเลิกจ้างด้วยการเข้าโครงการสมัครใจลาออก เพื่อให้เราได้รับเงินทดแทนว่างงานในอัตราเดียวกันกับถูกเลิกจ้าง ถ้าไม่ได้ตามนี้ทำยังไงได้บ้างก็ต้องบอกว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์นะคะ เรื่องนี้หลายคนเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะไม่รู้เลยว่ามีข้อหารือกฤษฎีกา ซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนี้นะคะ การที่จะได้สิทธิ์หรือไม่นั้น นายจ้างลูกจ้างเองก็ต้องทำหน้าที่เพื่อให้ได้สิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ